สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีได้พาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะฮะจากเจ้า YAMAHA วาย แซด เอฟ R6 ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เป็นรถปี สิบเก้า เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งฮะ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มา มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าแตกร้าวนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครับ สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับ ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ คันนี้กุญแจชิปครบ สาม ดอก หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลยครับ แผงข้อบนเดิมสวยครับ น็อตปิดรูน็อตก็มีมาให้ครบครับ ประกับไฟฟ้าครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์มือเบรกครับ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอครับ กระปุกน้ำมันเบรกสวยใสครับ ไม่มีรอยแตกลายงานะฮะ ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนรางเช่นเดียวกันนะครับ น็อตถังเดิมนะครับ ครอบถังเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครับ สวยครับ ฝาถังสวยครับ ไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ตัวถังแทบไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าลักยิ้มเลย เบาะนั่งเบาะซ้อนครับ เป็นหนังเดิมนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีรู fairing ด้านท้ายสวยครับ เป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอกหลุดล่อนแตกร้าวแน่นอนครับ ด้านหน้าครับยังคงเป็นชิวหน้าเดิม สวยใสเหมือนใหม่นะครับกระจกแต่งจาก อาร์ แอนด์ จี นะฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้ครับ บังโคลนหน้าเดิมครับ เป็นสีเดิม ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกัน ยางหน้าหลังครับ ต้องบอกว่าเบิกใหม่สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก Bridgestone นะครับ ขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกนะครับ ไม่มีดุ้งแน่นอนครับ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆครับ กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จนถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ แผงหม้อน้ำเดิมสวยครับ ไม่มีบุบยุบและรั่วซึมแน่นอน คอท่อด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุ อกล่างแนบสนิทนะครับ ไฟลิ่งฝั่งขวาเป็นสีเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมครบนะฮะไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว fairing สวยครับ ไม่มีรอยเลย แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ เป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าขวาครับ เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก คันเบรกหลัง ไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นคันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ จาก เอส ซี Project เป็นของแท้เบิกศูนย์ครับ มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบาดิ้งอัตราเร่งเป็นไง นะครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ อัตราเร่งดีครับผมไม่มีสะดุดเลยนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับจานเบรกด้านหลังนะครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นะฮะคันนี้ครับ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนครับนี่ครับท้ายสั้นแต่งครับจาก จี ที พี สามารถพับเก็บได้เมื่อกี้ลืมแจ้งไปครับอันนี้เป็นยางใหม่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ยางเดิมเป็นยางเบิกใหม่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่เตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเมื่อกี้ลืมบอกไปครับระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกติเฟรมสวยครับ ไม่มีรอยนะฮะให้ดูเลยสวยใสนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะ fairing ฝั่งซ้ายนะครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยถลอกแตกร้าวสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งใสตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับสัมผัสกันด้านขวาก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่เพียงนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ตอนนี้ครับฟรีค่าส่งทั่วประเทศด้วยฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนนะครับเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา YAMAHA R6 บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเลขไมล์เพียงหลักพันสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงครับถ้าคุณหาอยู่มาที่นี่เท่านั้นครับ Thunderbike นนทบุรีสวัสดีครับ